The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ลูก มาวัดพระธรรมกายครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยการชักนำของลูกชาย แต่ต่อมาลูกชายได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศ ลูกจึงห่างวัดพระธรรมกายไปปฏิบัติธรรมสายอื่น จนกระทั่งได้กลับมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระธรรมกายอีกครั้งเมื่อเดือนตุลาคม สองห้าสี่แปด คุณตาลูกมีท่านอา มีท่านอา เป็นถึงเจ้าจอมมารดาในรัชกาลที่ห้า คุณตารับราชการเป็นปลัดซ้าย เป็นที่เกรงใจของทุกคน มีฐานะดีมาก มีทาสไว้ใช้งาน มีที่สวนมากมายในอำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ เมื่อบ้านเมืองเจริญขึ้นคุณตาก็ยกที่ข้างสวนและท้ายสวน ให้ทำเป็นถนนที่ชาวบ้านสัญจรได้ คุณตาชอบให้หลานๆอ่านทศชาติชาดกให้ฟัง แล้วคุณตาคุณยายก็จะนอนนมือกายหน้าผาก ฟังหลานอ่านอย่างมีความสุข ทำไมต้องก่ายหน้าผากด้วยเนี่ย เอาไว้ข้างๆตัวก็ได้ ช่วงที่คุณตาป่วยหนักใกล้เสียชีวิต จะเรียกหาตัวลูก ตัวลูกก็เดินทางไปจนใกล้จะถึงบ้านคุณตา ลูกตาล ก็หล่นลงมา ถูกใบตาล แล้วก็ได้ยินแว่วมาคล้ายพระสวดมนต์เหมือนพระสวดมนต์เหมือนกับเป็นลาง พอขึ้นบันไดไปตาก็บอกให้ตัวลูกพาหลานเล็กๆออกไปไกลๆก่อน อย่าให้เด็กๆมาเสียงดังตรงนี้ เดี๋ยววิญญาณตาจะไปแขวนตามต้นไม้ ก็เป็นข้ออุปมามั้ง เมื่อเด็กๆไปแล้วคุณตาก็บอกว่า ตา จะตายขึ้น ตาจะตายขึ้นคือ ขาจะเย็นเฉียบก่อน แล้วก็แข็ง เหมือนขาตายก่อน แล้วไล่ขึ้นมาถึงตัว ตายขึ้นมา รู้สึกเหมือนถูกความตายกัดกินทีละน้อย สักพักหนึ่งท่านก็บอกลูกทุกคนว่า เดี๋ยวจะไปแล้วนะ เพื่อนคุณตาที่อยู่ด้วยก็เตือนให้พุทโธเอาไว้ คุณตาพยักหน้า แล้วก็พูดว่า ตายขึ้นมา จะถึงหัวใจแล้วนะ ขอน้ำกินหน่อย ส่วนที่เหลือของชีวิตคงอยู่น้อยลงเรื่อยๆพอผ่านเฮือกแรก ก็ขอน้ำกินอีก และอีกเฮือก อีกถึงสองครั้งครบสามเฮือก ก็สิ้นใจ คนแก่บอกว่าไฟธาตุแตกแล้ว คุณตาเสียชีวิตอายุได้เกือบเก้าสิบปี คุณยายของลูกเคยเล่าว่าขณะที่ตอนนั้นอายุประมาณสี่สิบกว่าปี คุณยายกำลังป่วยหนัก มีคนร่างโตสามคน มากระชากลากตัวท่านออกจากร่างกาย ลากถูลู่ถูกัง ผ่านป่ารกหนามตำเต็มตัว ท่านขอร้องว่าพ่อคุณ พ่อคุณอย่าเพิ่งเอาฉันไปเลย พวกนั้นก็ไม่ฟังยังคงลาก คุณยาย มาถึงที่แห่งหนึ่ง เอาคุณยายไปรายงานตัวที่โต๊ะ โต๊ะนั้นก็บอกไม่ใช่ไม่ใช่ ไปอีกโต๊ะ โต๊ะนี้ก็บอกไม่ใช่ ไม่ใช่ ไปอีกโต๊ะหนึ่ง ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ ไปทุกโต๊ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ สักพักหัวหน้าพวกเขาก็บอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้ให้เอาไปคืน คล้ายๆกับว่าเอามาผิดตัว ตอนนั้นคุณยายเห็นพรรคพวกที่ตายแล้วในนั้นหลายคนนะ ที่ตายแล้วเนี่ยที่คุ้นๆกันเนี่ยอ่ะทำไมมานั่งอยู่แถวๆนี้ ท่านก็สงสัย ว่าพรรคพวกไปอยู่ตรงนั้นได้อย่างไรเนี่ย ก็จากนั้นเขา สามคนร่างโตก็ดึงคุณยายกลับคุณยายก็ยังหันเหลีหันขวาง มันเป็นไงหันเหลีหันขวาง เพื่อดูพักพวกอะ ว่าเอ๊ะทำไมเขาอยู่กันตรงนั้นอะไรนั่นน่ะ ดึงให้ พวกนั้นก็ดึงให้ยายเนี่ยวิ่ง จนท่านวิ่งแทบไม่ไหว เมื่อมาถึงร่างท่าน เขาบอก จงเข้าร่างเดี๋ยวนี้ ยายก็บอก ก็ฉันจะเข้าไปได้อย่างไรแหละ ตอนนี้ร่างท่านเนี่ยเหมือนท่อนไม้เนี่ยแข็งทื่ออยู่อย่างนั้น เขาบอกมา มีทางลัด วันแล้วเขาก็เลยเอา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  จ้าจ้าอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ คุณยายเข้าร่างไปอืม <laughs> คุณยายตายไปอยู่สามวันจึงฟื้น ความตายครั้งนั้นทำให้คุณยายซึ้งถึงการมีชีวิตอยู่ ดังนั้นคุณยายจึงรีบทำบุญทำทานตักบาตรทุกเช้าเลย ตักบาตรทุกเช้าถวายข้าวพระหน้าหิ้งพระทุกวันไปวัดเป็นประจำ เวลาลูกตามท่านไปวัด ลูกก็จะเห็นผู้เฒ่าที่ไปวัดทุกคนทำสมาธิ โดยการนั่งพับเพียบก้มตัวลงกับหมอนไม้กลมๆที่พันผ้าไว้ พนมมือคล้ายหมอบกราบ แล้วก็ก้มหน้าสวดบริกรรมไป ซึ่งไม่เหมือนการนั่งสมาธิในสมัยนี้เลย คุณยายเสียชีวิตมาอายุได้แปดสิบปีนั่งพับเพียบ หลับตาก้มไปสวดบริกรรม คุณป้าโลกเหมือนบุคคลพิกลพิการ ตอนเด็กป้าเป็นโรคชักมาตลอด พูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ถ้าชักชวนคนเข้าวัดไม่เป็นไรนะ โรคชักอย่างนี้ไม่เป็นไร พูดก็ไม่ค่อยจะรู้เรื่อง หาข้าวกินเองก็ไม่ได้ แต่กินเองก็หก เหมือนคนปัญญาอ่อน ทั้งทั้งที่ใบหน้าเหมือนคนปกติ ป้าเสียชีวิตมาอายุได้เจ็ดสิบสองปี สามีของลูกคนนี้เขารับราชการเป็นปลัดอาวุโส เทียบเท่าสี่เจ็ด แม้มีลูกกับเขาแล้ว แต่เขายังไม่ไม่มีความรู้สึกก็แต่ตัวลูกเองก็ยังไม่มีความรู้สึกรักเขาเลยนะ ไม่รักไม่ห่วง แต่กลับหึงหวง เพราะเขาเจ้าชู้มาก ไม่หึงไม่หวงแต่อย่าควงให้เห็น ลูกเจ็บปวดเพราะเขาแต่ก็จำทน เขาติดผู้หญิงจนบางทีลืมบ้านลืมเมีย เขาพาผู้หญิงอื่นออกหน้าออกตา จนชาวบ้านคิดว่าตัวลูกนั้นเป็นเมียน้อย แต่สามีก็ยังมีความดีอยู่ตรงที่ได้เงินเดือนมาเท่าไหร่ก็ยกให้ลูกใช้จนหมด อยู่วันหนึ่งอยู่ดีๆเขาก็ล้มหงายหลังเลือดคั่งในสมอง ต้องพาหัวเจาะคอนอนป่วยอยู่หนึ่งปีสี่เดือนแล้วเขาก็จากลูกไป เสียชีวิตไปเลย ตั้งแต่ช่วงปีพศสองห้าสองเจ็ด ที่อยู่กับสามีนี่เอง ลูกเริ่มสมาทานศีลอยู่กินอย่างประหยัด เข้าวัดฟังพระธรรม บำเพ็ญกรรมฐาน กับพระอาจารย์ ในสายยุบหนอพองหนอ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ในขณะทำสมาธิ ลูกมีคุณภาพจิตที่สามารถนิ่งอย่างเอกอุ จนเมื่อเดือนเมษายนสองห้าสี่แปด ลูกไปปฏิบัติธรรมสามวันสามคืนโดยไม่นอนเห็นไหมจ้านี่ไงสามวันสามคืนไม่นอน ไม่ได้เอาอกเอาใจสังขารเลย ใช้มันอย่างเต็มที่เพื่อทำความเพียร ประพฤติปฏิบัติธรรมก็สู่กรอบของชีวิตที่พระท่านกำหนดกรอบเอาไว้โดยไม่ออกจากห้อง ไม่อาบน้ำ เพราะเป็นขั้นสังขารุเปกขาญาณ วางอุเบกขา แต่ว่าวางไงก็ต้องอาบนะ ส่วนอาหารมีแม่ชีมาส่งให้ มีอยู่ปีหนึ่งลูกไปปฏิบัติธรรมที่วัดลำเปิงตโปธาราม ขณะที่เรากำลังจุดธูปเทียนก้มกราบพระเจดีย์ ทันใดนั้นมีตะขาบตัวโต ตัวหนึ่งวิ่งตรง มาตรงมือลูกที่กำลังกราบ ลูกตกใจกลัว พูดขึ้นว่า ทางใครทางมันหนอ ตะขาบตัวนั้นพอได้ยินก็หายแวบเข้าไปใน ฐานพระธาตุเลย อีกครั้งลูกไปนั่งสมาธิบริเวณลานพิกุล ขณะลูกทำสมาธิเด็กสาวคนหนึ่งก็ร้องเรียกตัวลูกว่า แม่คุณแม่ งูค่ะ ลูกลืมตาขึ้นสะดุ้งตกใจ เพราะ งูเขียวเลี้ยวมาเกือบถึงตัวแล้ว ลูกก็พูดไปว่า เข็ดเอา ไปหนอไปหนอ งูก็โอเคก็กลับหัวเลี้ยวไปทางอื่น แล้วก็ท่าดีเหมือนกัน ปัจจุบันลูกมาทำสมาธิแบบวัดพระธรรมกาย ทำให้เวลาสมาธิฝึกสมาธิจะกลับไปกำหนดวิธีเดิม ลูกกำลังพะวงว่าเราเคยใช้หลักโน้นแล้วเปลี่ยนไปใช้หลักนี้ได้หรือ เหมือนตอนนี้กำลังปฏิบัติ ของลูก มาถึงทางสองแพร่งไม่รู้จะเป็นแพร่งไหนดี ก็ทางไหนก็ได้ให้มันหมดกิเลสกันแล้วกัน ลูกยังมีเรื่องที่พาใจงอนสงสัยแตกตื่นจินตนาการไปต่างๆนานาอีกสองเรื่อง เรื่องแรกนั้นลูกเคยต้องไปสอนเด็กเล็กที่โรงเรียนแห่งหนึ่ง ห้องเรียนซึ่งมีมุมเก็บของเล่นเครื่องนอนหมอนผ้าห่มของเด็ก เย็นวันศุกร์ผู้ปกครองเด็กต้องมาถอดปลอกหมอนไปซัก ลูกก็จะไม่เก็บเครื่องนอนเอาผึ่งไว้ไอ้เพื่อนครูคนหนึ่งช่วยปิดหน้าต่าง ลูกปิดห้องเรียนล็อกและถือกุญแจไว้เอง พอวันจันทร์ลูกมาสายไม่มีเวลาเก็บห้องเรียนเองจึงใช้เด็กป หกไปช่วยเก็บ แต่พอเปิดประตูก็ตะลึงเพราะทุกอย่างถูกเก็บเรียบร้อย ถามใครก็ไม่มีใครเก็บลูกจึงสงสัยมากว่ามีใครมาช่วยเก็บของให้ อีกครั้งหนึ่งที่บ้านพักราชการสามีมีเสียงประตูถูกงัด เข้าใจว่าขโมยขึ้นบ้านสามีจึงยิงปืนทะลุประตูไป พอเปิดประตูก็ไม่เจอปรากฏว่าครัวหลังบ้านมีกระสอบถ่านร่วงมาหนึ่งกระสอบ มีของล้มกระจัดกระจายประตูหลังเปิดทิ้งไว้ จึงเข้าใจว่าขโมยหนีไปแล้ว ตอนเช้าลูกห้องน้ำหลังบ้านเห็นว่าของที่ล้มไว้ถูกเก็บเรียบร้อย ถามก็ไม่มีใครไปเก็บจึงกลายเป็นเรื่องคาใจลูกมาทุกวันนี้อืม ค้างคาใจ คำถามคุณตาลูกที่ตายแบบตายขึ้นนั้น เป็นไงตายอย่างถูกหลักวิชาหรือไม่ ทำไมท่านถึงรู้ตัวว่าจะตาย แล้วทำไมรู้ด้วยว่าความตายขึ้นมาถึงจุดนั้นจุดนี้แล้ว นอกจากการตายขึ้นแล้ว <laughs> จะมีการตายลงหรืออย่างอื่นไหม หรือไม่คะ <laughs> เออเออตายลง เหตุใดท่านถึงขอน้ำกินก่อน ดีมันหาง่ายจ้ะแต่ขอก๋วยเตี๋ยวเราทำไม่ทัน <laughs> เอาง่ายๆก่อนนะ ตายแล้วไปไหนเออดื่มน้ำตายแล้วไปไหนเออ ความเชื่อที่ว่าแต่ก่อนตายมีเสียงรบกวนวิญญาณจะถูกแขวนตามต้นไม้นั้นเป็นจริงหรือไม่ และเหตุใดจึงเชื่อกันเช่นนั้นคะ แล้วถ้าเป็นความจริงทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคะเออ โอ้ห้อยทองแต่งไงนะ เหตุการณ์ที่คุณยายตายแล้วฟื้นเป็นจริงหรือไม่คะ โต๊ะนั่นก็ไม่ใช่โต๊ะนี้ก็ไม่ใช่จำได้ไหมจ๊ะ ถ้าจริงสถานที่นั้นคือที่ไหน เหตุใดจะมีการผิดพลาดพาไปผิดตัว หรือว่าเขาเมาอะไรกัน เหตุใดคุณยายจึงถูก อืมแล้วเข้าร่างได้คะ เหตุใดคุณยายนอนนิ่งไปสามวันสามคืนแล้วตัวยังอุ่นอยู่ และเมื่อต้องตายจริงครั้งที่สอง ท่านตายแล้วไปไหน ไปโต๊ะนั้นหรือเปล่า หรือโต๊ะโน้นหรือโต๊ะไหน เออหรือที่ไหนที่ไม่ใช่โต๊ะ อืม การนั่งสมาธิของคนสมัยก่อน <laughs> ทำไมต้องนั่งพับเพียบคุดคู้ก้มหน้าอย่างที่ได้เล่ามาคะ นั่งแบบนั้นแล้วจะได้ผล หรือไม่ อ้าวเมื่อวานนี้เอนหลังใช่ไหม เอนหลังแล้วพลึบขึ้นมาเอออันนี้ก้มหน้า กรรมใดคุณป้าจึงมีหน้าตาสวยๆแต่ก็มีอาการคล้าย ปัญญา อ่อนและกรรมใดต้องโดนงวงเหล็กตะขอทิ่มเท้าให้ทรมานอย่างนั้น แต่ทำไมคุณป้าจึงอดทนต่อความเจ็บปวดได้อย่างมากคะ เมื่อคุณป้ามองไปบนท้องฟ้า ท่านเห็นอะไรหรือไม่ หรือเพ้อไปเอง คุณป้าละโลกแล้วไปไหนคะ ทำไมตอนเด็กลูกยังป่วยหนักปางตาย <laughs> ท้องป่องจนหายใจไม่ออก <laughs> แต่หายได้เพราะ เอาสบู่สวนทวารตามวิธีการรักษาของหมอพื้นบ้าน ทำไมลูกได้แต่งงานกับคนไม่รัก ทั้งเขาก็ยังเป็นคนเจ้าชู้ ทำให้ลูกไม่ได้มีความสุขความอบอุ่น และทำไมแม้ไม่รักเขาถึงยังหวงเขา แต่พอเขาจากไปก็วังเวงอ้าวตกลงแปลว่าอะไรเนี่ย สามีลูกตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน บุญที่ลูกชายที่ไปให้เขาได้รับหรือไม่มีสภาพดีขึ้นหรือไม่อย่างไร การปฏิบัติธรรมของลูก ทำไมลูกเห็นนิมิตต่างๆและนิมิตเหล่านั้นคืออะไรคะ แล้วทำไมเมื่อตะขาบและงูเขียวตรงรีบมาหา พอเราพูดว่าทางใครทางมันหนอ ไปหนอ ไปเถอะหนอ ทำไมมันจึงไป ตอนนี้การปฏิบัติธรรมของลูกกำลังมาถึงทางสองแพร่ง ลูกควรจะดำเนินต่อไปในแพร่งไหนดีคะ เรื่องแปลกเรื่องหนึ่งที่ห้องเรียนถูกเก็บเรียบร้อยความจริงคืออะไร ใช่เทวดามาช่วยจริงหรือไม่ และถ้ามาช่วยจริงเทวดาจะทำงานหยาบของมนุษย์ได้อย่างไรคะ เรื่องแปลกเรื่องที่สองลูกนั้นความจริงเป็นอย่างไร โจรขึ้นบ้านหรือเปล่าและใครคือผู้ลึกลับที่มาเก็บของคะ หลับตาฝันเป็นตุมิตะตื่นขึ้นมา
สาม
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า การตายของคุณตาแบบตายขึ้น ตามที่คุณตาว่านั้นก็เป็นการตายของสังขาร ที่ค่อยๆตายจากข้างล่างขึ้นมาด้านบนแบบทั่วๆไป เพียงแต่ว่าคุณตาน่ะท่านมีสติเพราะฝึกสมาธิมาพอสมควร จึงรับรู้อาการเหล่านั้นได้ชัดเจนในทุกขั้นตอนจ้า การตายลงก็มีจ้าคือ ก็คือการตายธรรมดาของสังขาร ที่เริ่มจากข้างบนลงข้างล่าง บางทีสมองตายก่อน หรือบางทีจากซีกขวามาซ้าย หรือซีกซ้ายมาขวา หรือเริ่มตายบางส่วนก็มี เป็นอัมพาต ส่วนนั้นแล้วค่อยๆตาย หรือตายทันทีทุกส่วนก็มีอีกจ้ะ โดนรถชนโป้งอ้าวตายเลย <laughs> ขอน้ำกินก่อนตายก็เพราะ กระหายน้ำธรรมดานั่นแหละ บางคนก็เป็นบางคนก็ไม่เป็นจ้ะ ท่านตายแล้วก็ไปเป็นเป็นเทพบุตรสุดหล่อมีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสอง โดยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนาจ้ะ เพราะฉะนั้นใครอยากไปดาวดึงส์เฟสสองนี่เผื่อเหนียวไว้มาทำบุญในพระพุทธศาสนาซะ ความเชื่อที่ว่าก่อนตายถ้ามีเสียงรบกวนวิญญาณจะถูกแขวนตามต้นไม้นั้น ก็เป็นความเชื่อ แต่ไม่ใช่ความใช่ เป็นเรื่องไม่จริงจ้ะ แค่เป็นเรื่องเล่าเป็นตุเป็นตะต่อต่อกันมา เหตุที่เชื่อกันดังนั้นก็แค่เป็นคำขู่ เตือนหมู่ญาติ ที่อยู่แวดล้อมคนใกล้จะตายนั่นน่ะ ที่จะร้องไห้หรือจะพูดนั่นพูดนี่ เพื่อให้โอกาสคนที่จะตายน่ะตายอย่างสงบ สงเงียมสง่างาม จิตก็จะได้ไม่ผูกพันห่วงใยในสมบัติพระสถานเรือกสวนไร่นา จะได้มีเวลาทำใจให้ระลึกนึกถึงบุญและพระรัตนตรัยได้ ตายแล้วก็จะไปดีจ้า เหตุการณ์ที่คุณยายตายและฟื้นนั้นก็เป็นเรื่องที่ท่าน เรื่องจริง ที่ท่านได้ถูกเจ้าหน้าที่เขต ภูมิเทวา ได้พาเอากายละเอียดไปหาหัวหน้าเขต เพื่อจะตรวจดูว่ามีรายชื่ออยู่ในบัญชีนั้นหรือเปล่า แต่ยังไม่ได้ไปถึงยมโลก และปรากฏว่าไม่ใช่จึงได้นำตัวมาส่งคืนจ้ะ แค่เป็นภูมิเทวาอยู่บนพื้นมนุษย์นี่แหละ เหตุที่พาตัวไปผิดพลาดเพราะ กรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบัน รวมกับ มีอยู่ชาติหนึ่งเนี่ย คุณยายเคยเป็นเจ้าหน้าที่เขตภูมิเทวาเหมือนอย่างเงี้ย ก็เคยเอาตัวคนที่จะตายผิดพลาดเพราะความสับเพร่า จะดูรายชื่อในบัญชีไม่รอบคอบ เพราะชื่อซ้ำกัน มาส่งผลจ้ะ ที่ถูก นำให้เข้าร่างทางลัด ก็เป็นวิธีการของเขา คือสะดวกอันไหนก็ <laughs> เอาอันนั้น รวมกับยังไม่ถึงที่ตายยังมีบุญอยู่ ยังไม่หมดอายุไขจริงๆ ที่ตายไปหลายวันแล้วตัวยังอุ่นอยู่เพราะยังไม่ตายจริง เนื่องจากยังมี สายบุญเชื่อมอยู่ บางๆไปกับกายละเอียดนั้น ที่กับศูนย์กลางกาย พอตายจริงก็ไปเป็นเทพธิดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เฟสสอง วิมานติดกับคุณตา ด้วยบุญที่ทำร่วมกันจ้า การนั่งสมาธิแบบคนโบราณที่นั่งคุดคู้ก้มหน้านั้น นั่งพระเพียรกับพระท่านเหล่านั้น
เมื่อยอายุเยอะแล้ว มันเมื่อยนั่งตรงไม่ไหว
ก้มตัวสวดมนต์ก่อนนั่งสมาธิ ส่วนจะได้เข้าถึงสมาธิหรือไม่ก็แล้วแต่ใจของใครหยุดนิ่งหรือเปล่าจ้ะ คุณป้าหน้าตาสวยแต่ <laughs> ดูเหมือนคนปัญญาอ่อนเพราะ หน้าตาสวยเพราะเคยบริจาคพวกเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มถวายดอกไม้บูชาพระจึงทำให้หน้าตาสวย ปัญญาอ่อนเพราะ กามสุราดื่มสุราเมาแล้วชอบทุบตีทั้งคนและสัตว์ จึงทำให้ดูเหมือนปัญญาอ่อนและเป็นโรคลมชักด้วย โดนงวงเหล็กตะขอทิ่มเท้าให้ทรมานอย่างนั้นเพราะ กรรมในอดีตที่เคยใช้ตะขอเหล็กดักแกล้งคน เพื่อเขามาเหยียบด้วยความคะนองนะมาส่งผล ตอนวัยรุ่นนะ คุณป้าเท้าท่านก็เจ็บปวด แต่ท่านไม่ร้องเพราะท่าน <laughs> มีอาการทางประสาท จึงดูเหมือนว่าท่านอดทนได้ <laughs> แต่จริงๆแล้วสติท่านไม่ค่อยจะ สมบูรณ์ จึงทำให้ท่านใส่ใจที่เท้าน้อย <laughs> ท่านมองไปบนท้องฟ้าก็เป็น อาการทางประสาทเพ้อไปเรื่อยเปื่อยจ้ะ ตายแล้วก็ไปเกิดเป็น
มาเทวา
<laughs> เป็นมนุษย์ผู้หญิงโตแล้ว แต่ว่าชาตินี้ไม่ได้ปัญญาอ่อน <laughs> เป็นแค่ปัญญาปัญญานิ่ม <laughs> คือแค่ไม่ฉลาดเท่านั้น แต่ไม่เป็นปัญญาอ่อน แต่ก็ว่าก็ฉลาด เพราะกรรมเบาบางลงแล้ว ตอนเด็กตัวลูกป่วยหนักปางตายท้องป่องจนหายใจไม่ออก <laughs> อ่าแต่มาหายด้วยการสวนทวารตามวิธีการรักษาของพื้นบ้าน หมอพื้นบ้านเพราะอ่าเราเรียนมาหลายเคสแล้ว
กรรมทรมานแกล้งสัตว์ไปพูด
ถูกต้องจ้ะเหนียวหนี้ เช่นชาวไปขอยืมของเขาแล้วไม่ยอมคืน เมื่อเจ้าของมาทวง จึงทำให้เจ้าของเขา เออ อึดอัดใจ ลำบากมากมาส่งผล <laughs> แต่ แต่ภายหลังก็ได้คืนเงินของเขาหมด อืม วิบากกรรมนี้ก็หมดไป ทำให้มาเจอคุณหมอ
ควร
<laughs> เออคุณหมอสวนบาลด้วยวิธีชาวบ้านจ้ะ ทำให้อาหารเก่าก็ออกหายอึดอัด และอาหารใหม่ก็สามารถกลับไปแทนที่ได้ ลูกต้องแต่งงานกับคนที่ลูกไม่รักเป็นคนเจ้าชู้ จะทำให้ตัวลูกไม่ได้รับความสุขและความอบอุ่นเพราะ
ภาพในอดีต
กรรมในอดีตที่เคยเป็นผู้ชายเจ้าชู้ ชอบบังคับลูกหลานคลุมถุงชน แต่งงานคนที่ไม่ได้รักมารวมส่งผลใหญ่ ทั้งกรรมเจ้าชู้ด้วย ทั้งคลุมถุงชนด้วย แม้ไม่รักเขาแต่ก็หวง เมื่อเขาจากไปกับวังเวง ก็เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นว่า สามีก็เป็นของของเรา จึงทำให้เกิดอาการหวงแม้ไม่รักเขา ซึ่งเป็นเรื่องธรรมดาของปุถุชน เมื่อจากไปก็เหงาวังเวง เคยอยู่ด้วยกันแล้วก็มาพลัดพรากจากกัน แม้ไม่รักกันตื้นๆ แต่ก็ผูกพันลึกๆในใจ เพราะก็มีลูกด้วยกัน ดังนั้นดีสุดตอนนี้คือให้คลายความผูกพัน สามีตายแล้วก็ไปอยู่ยมโลกของมหานรกขุมสาม แต่การกรรมเจ้าชู้กำลังปีนต้นงิ้วอยู่ทุกข์ทรมานมากจ้า ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ได้รับลดหย่อนผ่อนโทษลงมา แต่ยังไม่หมดกรรมจ้ะ ให้ทำบุญอุทิศไปให้อีก การปฏิบัติธรรมของลูก ทำให้เห็นนิมิตต่างๆ นิมิตเหล่านั้นก็คือสภาพที่ใจเริ่มเป็นสมาธิระดับหนึ่ง แต่ยังไม่สมบูรณ์จึงทำให้เกิดนิมิตเลื่อนลอยภายนอกตัว ที่เกิดจากการฝังใจจากอดีตชาติบ้างปัจจุบันชาติบ้าง มาฉายให้เห็นจ้ะ เมื่อทำใจเฉยๆไม่ให้ความสำคัญกับภาพนั้นมากนัก ไม่ช้ามันก็จะหายไปเอง แล้วใจก็จะหยุดนิ่งอยู่ภายในเห็นดวงธรรมหรือองค์พระใสๆได้จ้ะ แต่ถ้าจะผูกพันกับนิมิตเลื่อนลอยนั้นมันก็พาเราลอยเลื่อนออกไปเรื่อยเปื่อยจ้ะ เมื่อตะขาบและงูเขียวตรงรี่มาหา และลูกพูดว่า ทางใครทางมันหนอ ไปหนอ แล้วมันก็ไป ละ ลูกไม่ได้มีเวรหรืออาฆาตต่อสัตว์เหล่านั้น มันก็เลยไปจากตัวเราจ้ะ การปฏิบัติธรรมตัวลูกมาถึงทางสองแพร่งดังที่ลูกรู้สึกแล้วก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไร แค่ลูกทำใจเฉยๆ ให้หยุดนิ่งอยู่ภายใน เดี๋ยวก็จะเห็นดวงธรรมเรื่องพระใสๆที่มีอยู่ในตัว ของตัวลูกเองจ้ะ เรื่องแปลกเรื่องที่หนึ่งที่ห้องเรียนถูกเก็บเรียบร้อยทั้งทั้งที่ลูก ปิดห้องล็อกกุญแจถือกุญแจเอง แต่ของทุกอย่างถูกเก็บเรียบร้อยนั้น ก็เป็นเรื่องคนที่เขาเก็บให้เพื่อให้ลูกแปลกใจเล่นนั่นแหละจ้ะ เรื่องแปลกเรื่องที่สองที่ของล้มแล้วถูกเก็บไว้เรียบร้อยนั้น ก็เป็นคนช่วยเก็บเช่นเดียวกันเพื่อให้ตัวลูกแปลกใจเล่นจ้ะ เพราะลูกชอบแปลกใจบ่อยๆชอบเรื่องแปลกๆทั้งสองเรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับเทวดาเลย ให้ลืมมันไปเถิด และหันมาปฏิบัติธรรมให้มากๆเพราะอายุมากแล้วจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญ แล้วติดฐานจิตตามติบิดุสิบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.